คลิปนี้นะครับจะพามาชมที่ดินแปลงสวยๆนะครับอยู่ติดกับถนนทั้ง สี่ ด้านนะครับในเขตพื้นที่บ้านโคกล่ามนะครับตำบลโคกล่ามอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับแปลงนี้นะครับมีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับเนื้อที่ เก้า ไร่ หนึ่ง งาน ห้าสิบแปด ตารางวานะครับด้านหน้าเป็นถนนคอนกรีตนะครับหน้ากว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ เมตรนะครับด้านข้างนะครับทั้ง สาม ด้านนะครับรวมทั้งด้านหลังจะอยู่ติดกับถนนสาธารณะนะครับยาวประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรนะครับไฟฟ้าประปายังไม่มีนะครับแต่มีเพื่อนบ้านอยู่รอบๆนะครับใช้พลังงานไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์นะครับบริเวณนี้เจาะน้ำบาดาลได้นะครับเป็นน้ำจืดมีน้ำตลอดทั้งปีนะครับห่างจากตัวหมู่บ้านมาประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรนะครับห่างจากอบต.โคกล่ามด้านหน้าประมาณกิโลครึ่งนะครับนะครับแปลงนี้ เก้า ไร่ หนึ่ง งาน ห้าสิบแปด ตารางวา เจ้าของขายไร่ละ สองแสนห้าหมื่น บาทแค่นั้นเองนะครับใครที่สนใจที่ดินแปลงนี้ สามารถไปรับชมคลิปเต็มๆของเราได้ในช่อง YouTube ขายที่ดินโดยภาคินรัตนะ